สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม AiiRKi Channel ก็เป็นเวลานานแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มาทำคลิปแบบนี้เลย แต่ว่าวันนี้เรามีโอกาสได้มาลอง hunter ตัวใหม่ในเซิร์ฟ beta นะฮะ ก็เลยเอามาลองให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่า hunter ใหม่ตัวเนี้ยมันเก่งหรือเปล่าเล่นยังไง เล่นยากหรือเปล่า ถ้า sur เจอเนี่ยจะสามารถจูกได้ไหมรับมือยังไงอะไรเงี้ยผมก็จะทำแนวนี้นะ ผมไม่ใช่คนที่มีทฤษฎีหรือมีข้อมูลละเอียดเท่าช่องอื่นๆนะฮะ เพราะงั้นถ้าเกิดข้อมูลไม่ละเอียดหรือมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะ ผมทำแบบ คนเล่นเข้าใจ คนดูก็น่าจะเข้าใจนะฮะประมาณนั้น ซึ่งคลิปนี้ตัดมาจากไลฟ์สดบน Facebook Page นะฮะ เดี๋ยวผมจะมานั่งอธิบายให้ฟังในแต่ละจุดแต่ละ skill ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ มาไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะเรามีผู้ช่วยทดสอบเป็นพี่เกล PK นะฮะเล่นเป็น hunter ในตอนนี้ เดี๋ยวผมจะตัดเป็นเสียงตอนที่เรากำลังทดสอบกันจริงๆนะฮะ
ตีธรรมดาได้เนี่ยตีอยู่อันนี้ก็คือต้อง กด2รอบแล้วมันจะลิงก์กันถ้าวิ่งผ่านจะติด slow
skill แรกของ Hunter ไวโอลินตัวนี้นะฮะ จะทำการยิงตัวโน้ตตัวแรกแล้วก็ตัวโน้ตตัวที่ 2 เพื่อเชื่อมเส้นนะฮะ หลังจากเกิดเส้นเป็นสายฟ้าสีแดงนี้แล้ว ถ้าเกิด Survivor วิ่งผ่านหรือยืนแช่จะติดสถานะ slow นะครับผม เป็นวงกลมสีแดงๆล้อมรอบตัว สามารถซ้อนทับได้มากสุดถึง 3 ขั้นหรือ stack ได้ 3 ขั้นนั่นเอง ยิ่งติดสถานะหลายขั้นก็ยิ่งวิ่งช้าลงและปั่นเครื่องช้าลงรวมถึงการฮิวด้วย และนี่คือการปั่นเครื่องตอนที่ติดสถานะขั้น 3 นะฮะ ปั่นช้ากว่านายยิปก็มี ช้ากว่า Mechanic ตอนหุ่นแตก ช้ากว่าหมูป่า แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะสถานะ slow สามารถกดแก้ได้เลยนะฮะเหมือนแก้คำสาปทั่วไป ความไวในการแก้ก็ประมาณคุณหมอฮิวตัวเองอะนะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ skill แรกของ hunter หาก hunter เชื่อมตัวโน้ตตัวที่ 1 แล้วต่อด้วยตัวโน้ตตัวที่ 2ทำให้เกิดเส้นนะฮะจะมีเส้นแดงๆที่พื้น หากเส้นของตัวโน้ตเชื่อมกันแล้วแล้วเราอยู่ระหว่างเส้นเราจะโดน damage นะครับผมแต่ว่าวิ่งผ่านได้เหมือนเดิมนะฮะไม่ต้องกลัวแค่ติดสถานะ slow เฉยๆตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะฮะในการแก้ทางเจ้า hunter ตัวนี้นะฮะสังเกตที่เส้นและตัวโน้ตนะฮะเห็นไหมตัวโน้ตยังลอยไปไม่ถึงปลายทาง แต่ว่ามีเส้นแดงๆขึ้นที่พื้น นั่นหมายความว่าเรามองเห็นเลยว่าเส้นจะเกิดตรงไหนทำให้เราสามารถหลบได้ล่วงหน้านะครับก่อนที่จะโดน damage มาดูมุมมอง hunter ตอนใช้ skill นี้กันนะฮะเชื่อมไปก่อนหนึ่งโน้ต แล้วก็เชื่อมโน้ตตัวที่ 2 ไปครับผมถ้า sur อยู่ตรงระหว่างเส้นเรียบร้อย ต่อมาเป็น skill ที่ 2 นะครับผมปลดล็อกตอนที่ skill ถึงเกรดนี้ hunter จะทำการเปลี่ยนการโจมตีปกติทั้งหมดเป็นการยิงตัวโน้ตออกไป เพื่อทำการ slow survivor นะครับผมระยะเวลา skill จะอยู่ที่ประมาณ 8 วินะฮะพอหมดแล้วก็จะกลับมาเป็นการโจมตีปกติเหมือนเดิม ซึ่งการ slow สามารถ stack ได้มากสุด3ขั้นนะฮะเป็น skill ที่มีผลเหมือนตอนที่เราวิ่งผ่านไฟฟ้าแบบ skill แรกเลยนะครับตัวโน้ตสามารถทะลุสิ่งกีดขวางได้หมดเลยนะฮะยิ่งกว่าใยแมงมุมอีก ทีนี้มาดูความโกงที่แท้จริงของ skill นี้กันนะครับ เพราะว่า skill นะเป็น skill ที่เปลี่ยนการโจมตีปกตินะฮะเป็นการยิงตัวโน้ตทำให้การโจมตีของเราจะไม่มีการติดสิ่งกีดขวางเลยนะฮะนั่นคือเราไม่สามารถตีติดไม้หรือตีติดกำแพงได้ นั่นหมายความว่าเราสามารถกดตีเพื่อ slow sur รัวๆได้นะฮะเมื่อเราถึงตัว sur ก็สามารถตีได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวตีติดไม้ติดนู่นติดนี่เหมือน hunter ตัวอื่นนะฮะตี sur โดนอย่างเดียวเลยโกงมากๆเป็น skill ที่สามารถเอาไว้แก้ทางพวก sur สายวนไม้ได้ดีมากๆครับผมตรงนี้ แล้วก็ท่าสองต่อ
โอ้โหติด slow แค่นี้ก็แบบไม่รอดแล้วอะ เนี่ยดูดิไม่รอดแล้วอะโดนตีนี่คือยังติด slow อยู่นะ
ต่อมาเป็น skill สุดท้ายนะฮะ skill ขั้นสุดของ Hunter Hunter จะทำการยิงเส้นตัวโน้ตที่ขึงไว้อยู่นะฮะออกมาเป็นคลื่นเส้นๆอย่างที่เห็นเลย ความกว้างของ skill นี้จะอยู่ที่เส้นตอนแรกนะฮะที่ Hunter ทำการขึงไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าถ้าเกิด Survivor เจอ skill นี้จะหลบยังไงนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในระหว่างเส้นนะฮะเราก็สามารถหลบได้ง่ายๆแบบนี้เลย
cooldown
อ่ะสมมติว่าผมวิ่งหนี
จะไปแล้วนะจะไปแล้วนะ
มา เอาโดน <laughs> เอามา
มันหลบยากอยู่หลบยาก <laughs> แต่ว่าต้องปลดล็อก
ขอใหม่ขอใหม่
skill 3ก่อนโอ้โหโคตรไกลเลย
เอาอีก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 
ไปนะ โอ้
หลบได้แล้ว
ยอด
วิธีการหลบก็คือเหมือน skill แรกนะฮะให้ดูเส้นแดงที่พื้นนะฮะตราบใดที่เราไม่โดนเส้นแดงเราก็จะไม่โดน damage นะครับผมแค่นั้นเองแต่ปัญหาคือเราจะยืนนิ่งๆเพื่อหลบเส้นแดงแล้วรอให้ hunter มาตีอย่างนั้นเหรออันนี้ก็น่าจะขึ้นอยู่กับเทคนิคแต่ละคนแล้วนะฮะ
ตั้งก่อนนะ
มา
ก็ตีได้อยู่
โอ้ยก็ให้หลบได้ก็โดนตี
ใช่
ต่อมานะฮะจะเป็นคลิปการจู๊กกับพี่เกียวพีเคนะฮะเพราะว่าพี่เกียวเนี่ยก็กำลังหัดเล่นตัวนี้อยู่นะฮะส่วนผมก็ไม่เคยจู๊กตัวนี้เลยมาลองดูกันว่าผมจะสามารถแก้ทางตัวนี้ได้เปล่านะฮะแล้วพี่เกียวจะสามารถจับผมได้หรือเปล่าฮะมาดูกัน อุ้ยเห็นเป็นเส้นแดงเลย เนี่ยพี่เกียวลองกดท่าแล้วไล่หัวรัวๆเลยมันถึงตัวพวกมันตีเลย มันกระทืบไม้นานนะกระทืบไม้นานมาก
ช้ามากใช่อันนี้ไม่ได้เอากระทืบไม้เร็วมาด้วย
วิ่งเกือบโดน
โอเค เริ่มบนไม้แล้ว
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโดนแล้ว slow เริ่ม slow ลงเรื่อยๆแล้วคือไอ้ slow นี่ไม่มีทางหายเลย เอ้ยโดนด้วย ตีเบิ้ลได้ด้วยนะถ้าไม่ใช่หมูนี่มันเป็นหมูไง
เฮ้ย อือหือ ปิงเป็นอุปสรรคติด slow ต่อแล้วกัน
เนี่ยไอ้ท่านั้นแหละเดินผ่านไม้โกงมาก
ได้แล้ว แมวรถไฟอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งมา
<laughs> เนี่ยไอ้ท่านั้นตีได้เลยถ้าถึงตัว
ไม่โดนสักที
เนี่ยตีได้เลย
เออ
ดีมากวิสุสารหัส
ไม่ติด slow เอา perk แมวมาไม่ได้ถ้าเอา perk แมวมาใช่ป่ะเวลากด skill 2แล้ว perk แมวจะหาย
อ้าวเหรอ
เมื่อกี้หายเลยอะ
ผมก็ใช้เมลนะ
เหรอเมื่อกี้หายเลยอะ
อุ้ย
ไม่โดน
โอ้ย โคตรโหด
เนี่ยแหละติด slow ขั้น3แล้ว
อุ้ย
อ้าวฉันเลิกไปเฮ้ยไม่โดนไม่โดนได้ยังไง
ไม่โดน ผมเห็นว่าโดนนะแต่แบบมันไม่โดนเฉยเลย เนี่ยถ้าเจอเซอร์โดนวนอย่างเงี้ยคือเซอร์ไม่รอดละ
ไม่โดนได้ยังไง รถไฟมา
ถึงตัวตายเลย
รถไฟมา เอ้ย
เอ้า
โอ้ย
<laughs> ทำไมมันวิ่งทันน่ะ
อันนี้ slow เข้าสูงสุดแล้วใช่ไหมตีไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วดิ
ใช่ใช่สามนี่คือสุดละ
อืม เออได้อยู่ เฮ้ยยังจะไม่โดนอีก
เริ่มเข้าใจว่าตัวนี้เล่นยังไง
ยังจะไม่โดนอีก ทั้งคืนอ่ะทั้งคืนอ่ะแอร์กิ
<laughs> ไม่หรอก
ทั้งคืนอ่ะ
ยิงผ่านเส้นได้เลย
เฮ้ย เอ้ย เอ้ยมันไม่โดน มันเล่นยากมากเลยนะ
ไม้มันเยอะด้วยอาจารย์นะงง ไม้เยอะขนาดนี้ โดน เอ้าขึงพลาด <laughs> ถ้าขึงไม่พลาดตาย
ยาก
ใช่ใช่มันยากมันยาก ตรงนี้
เอ้ยไม่มีอะไรเล่นแล้ว
ใช่ไม่มีอะไรเล่นแล้ว
มานี่เดี๋ยวจะไม่ให้เข้าบ้านแน่นอน
โดน
เลย
ตาย
ในที่สุด
จากที่เพื่อนๆได้เห็นนะฮะก็คือ Survivor เนี่ยสามารถต่อกรสู้กับ Hunter ตัวนี้ได้นะฮะโดยการมองเส้นแดงนะฮะพยายามหลบ slow ซึ่ง Hunter ตัวนี้ผมบอกเลยว่าจุดอ่อนของมันคือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเดินช้ามากเลยนะครับที่ Hunter เดินตาม Survivor ทันเพราะว่าเขาทำการยิงตัวโน้ตให้เราติด slow จนเราวิ่งช้ากว่าเขานั่นเองโดยรวมแล้วผมมองว่า Hunter ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากถึงขั้นโกงเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าค่อนข้างเล่นยากมากเหตุผลที่โกงก็คือ Hunter ตัวนี้สามารถทำ damage เบิ้ลได้หลายทีนะฮะ skill แรกก็ทำ damage ได้ skill ที่ 3 ก็สามารถทำ damage ได้นะฮะรวมถึง skill 2 ก็สามารถตีไม่ติดกำแพงแล้วก็สามารถ slow เซอร์ไปพร้อมๆกันได้นะฮะเป็นตัวที่หลากหลายมากเลยทีเดียวแต่ข้อเสียหลักๆเลยของตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ค่อนข้างช้านะฮะเคลื่อนที่ช้ามากน่าจะอารมณ์คล้ายๆปลาหมึกกับแม่เอ็นอะไรประมาณนั้นฮะเป็นตัวที่เดินช้าเดินตามเซอร์ไม่ทันถ้าเกิดเซอร์เขาวิ่งแบบปีนหน้าต่างเข้าไปตรงโซนจุกอะไรเราก็อาจจะตามไม่ทันแล้วก็แพ้ได้นะฮะผมว่าตัวนะถ้าให้ผู้เล่นเก่งๆดึงประสิทธิภาพออกมาให้สุดนะฮะ มันน่าจะเป็นตัวที่น่ากลัวมากๆพอที่จะสู้กับพวก Hunter top tier ได้เลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบกันหรือเปล่าข้อมูลอาจจะไม่ละเอียดนะฮะผมก็พูดตามที่เห็นเลยนะผมก็ไม่มีข้อมูลเชิงลึกอะไรขนาดนั้นนะฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบกันนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม stream บน Facebook Page ทุก 6 โมงเย็นนะฮะก็ใครเกิดอยากเข้ามาดูก็แวะมาดูกันได้นะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมโอเคคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมเจอกันคลิปหน้านะฮะคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย